เกษตรกรที่เลี้ยงปลากระชังริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ต่างพากันมาเก็บกวาดนำเอาแมงชีปะขาว หรือแมงปอน้ำ ที่บินขึ้นมาเล่นไฟจำนวนหลายล้านตัว บรรจุใส่กระสอบปุ๋ย เพื่อนำไปตากแห้งแปรรูป ผสมรำอ่อนเป็นอาหารปลา สามารถลดต้นทุนไม่ต้องซื้อหัวอาหารได้เท่าตัว โดยตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมา กองทัพแมงชีปะขาว ได้บินขึ้นมาจากฝั่งแม่น้ำโขง ทำให้ตลอดแนวริมฝั่งแม่น้ำโขง ถนนสุนทรวิจิตร เขตเทศบาลเมืองนครพนม ที่มีไฟฟ้าส่องสว่าง รวมถึงร้านค้า ร้านอาหาร บ้านเรือนของประชาชน เต็มไปด้วยแมงชีปะขาวหลายล้านตัว ที่บินเล่นไฟ ก่อนตายเต็มพื้นถนน นอกจากนี้บรรดาผู้ใช้รถใช้ถนน ต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะซากแมงชีปะขาวที่ตายตกลงพื้นถนน จะทำให้เกิดปัญหาถนนลื่น เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ สำหรับแมงชีปะขาวหรือแมงปอน้ำ ปกติจะอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง เมื่อถึงช่วงฤดูร้อน ประมาณเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม แมงชีปะขาวจะขึ้นมาตอมไฟ เพื่อทำการผสมพันธุ์ จากนั้นจะบินลงไปวางไข่ในโคลนตมใต้น้ำ เป็นประจำทุกปี